กราบสวัสดีคนรักรถไฟทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันกับมามาทางรถไฟสายตะวันออก วันนี้เรามาอยู่ที่ชุมทางศรีราชานะครับ อยู่ภายในย่านของสถานี มาชมรถจักรที่หายไปนานนะครับ ซี เอส อาร์ คันนี้มีตำนานด้วยครับ ชื่อเขาเต็มๆคือ ซี เอส อาร์ เอส ดี เอ สาม นะครับ เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้าของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ที่สั่งนำเข้ามาเพื่อใช้ในการทำขบวนรถสินค้าโดยเฉพาะนะครับ สั่งซื้อจากบริษัทคิวชูเหยียนนะครับ มณฑลเจียงซูนะครับ ประเทศจีน ปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็น ซี อาร์ อาร์ ซี นะครับ คิวชูเหยียน รถจักร ซี เอส อาร์ เป็นรถจักรที่มีน้ำหนักกดเพลามากถึง ยี่สิบ ตันนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับที่สั่งซื้อจากประเทศจีน สั่งซื้อมาทั้งสิ้นนะครับจำนวน ยี่สิบ คันนะครับ ตั้งแต่หมายเลข ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง จนถึง ห้าหนึ่งสองศูนย์ นะครับ ระบบเพลานะครับเป็นแบบ ซี โอ ซี โอ นะครับ ก็ใช้ราง หนึ่ง เมตรนะครับผม ความยาวของตัวรถก็คือ ยี่สิบจุดสี่สาม เมตรนะครับ ส่วนความกว้างก็ สองจุดแปดสามหก เมตร ความสูง สี่ เมตรถ้วนครับ น้ำหนักกดเพลาก็ ยี่สิบ ตันครับ ต่อเพลานะครับ ขณะรถจอดนะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ตันนะครับ ส่วนทำการวิ่งนะครับ ทำขบวนก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันครับ ความจุเชื้อเพลิงทั้งหมดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ลิตรนะครับ แล้วก็ระบบลมอัดและไดนามิกนะครับ ที่เป็นระบบเบรกนะครับผม ส่วนของความเร็วนั้นก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอ่อ แรงม้าอยู่ที่ สามพันแปดร้อย แรงม้านะครับ สั่งซื้อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผม รวมระยะเวลาที่สั่งซื้อก็คือ เก้า ปีนะครับ ส่วนรถจักร ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์สอง คันนี้นะครับ ที่เรารีวิวเนี่ยครับ ก็ยังทำการซ่อมอยู่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะไม่เห็นการต่อสายเข้า ที เอ็ม นะครับ เพราะว่ารถจักรยังรออะไรอยู่และจอดรอซ่อมอยู่นะครับ ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์สอง หรือ Panda ยักษ์เนี่ยนะครับ ก็เคยเกิดอุบัติเหตุที่ป้ายหยุดรถคลองแขวงกันนะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตอยู่หลายท่านนะครับ เมื่อหลายปีก่อน ด้านหน้าที่เราเห็นคือถังเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีป้ายบอกปริมาณน้ำมันนะครับ ว่าความจุ ห้าพันห้าร้อย ลิตรนะครับ แล้วก็มีเกจ วัดปริมาตรน้ำมันในถังนะครับ ในคันนี้ก็ยังเหลืออยู่ สามพัน กว่าๆนะครับ มีถังเชื้อเพลิง คอยดับไฟนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เป็นที่ใส่ อันนี้คือสายไฟเข้า ที เอ็ม นะครับ ที่เห็นถอดอยู่เนี่ยครับ รถคันนี้ก็รอซ่อมนะครับ ยังจอดอยู่ที่ชุมทางศรีราชานะครับ ภายในย่าน อันนี้เป็นระบบเบรกนะครับ เป็นสายลมสายเบรก มีตัวเซ็นเซอร์สำหรับบอกนะครับ ส่วนแคร่นี้ก็หลายคันอยู่ครับ ตามที่เห็นเลยครับว่ามีมาจากคันไหนบ้าง แต่คันสุดท้ายที่ก่อนจะมาถึง ห้าหนึ่งศูนย์สอง ก็คือ ห้าหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ที่ทำการเปลี่ยนแคร่ให้นะครับ ก็ดีครับ เป็นประวัติดีครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า เออ แคร่นี้ได้มาจากคันไหนบ้าง เคยทำกับรถจากคันไหนบ้างนะครับ อันนี้คือความเร็วนะครับ Max Speed หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นเพลทของบริษัทนะครับ ที่ผลิต ด้านนี้ก็จะเป็นอีกแคปหนึ่งแล้วครับ ก็ยังเห็นร่องรอยขูดขีดอยู่นะครับ แต่ด้านนี้ไม่ใช่ด้านที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ด้านที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ที่แคปสองนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าแคปหนึ่ง สังเกตง่ายๆครับ ถ้ามีการต่อเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรรถจะผิดแปลกไปครับ อย่างเช่นที่วางเท้าที่เวลาไปเช็ดกระจกนะครับ ของแคปหนึ่งก็ยังสั้นอยู่ครับ แต่ที่ด้านแคปสองเนี่ยจะมีลักษณะยาวนะครับ เพราะว่าต่อเหล็กออกมามีที่ชาร์จไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ มีป้ายบอกที่เสียบแบตเตอรี่ชาร์จนะครับ อันนี้เป็นถังทรายนะครับ อยู่ใต้บันไดขึ้นแคปนะครับ อีกด้านหนึ่งของตัวรถนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น จี อี เอ นะครับ สี่ห้าสองสี่ นะครับ ก็จอดอยู่ในภายในย่านเหมือนกันครับก็หันมาเจอขบวนรถสินค้ามาพอดีนะครับ ทำขบวนโดย คิว เอส วาย กำลังผ่านสถานีศรีราชาไปนะครับ ทำขบวนกันมาอย่างยาวๆเลยนะครับ มุ่งตรงสู่ศูนย์กระจายสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบัง ที่ชุมทางศรีราชาก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับสำหรับเติมน้ำมันรถจักร ด้านเหนือของสถานีนะครับก็จะมีหัวจ่ายเป็นคลังน้ำมันนะครับเวลารถทำขบวนมาก็จะมารับเชื้อเพลิงที่นี่แล้วก็เข้าไปที่ท่าเรือแหลมฉบัง เราก็มาชมช่วงล่างของ ซี เอส อาร์ กันต่อนะครับ ถังทรายนี้ก็จะมีประจำทั้ง สองด้านของแคร่เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง เอาไว้โรยทรายนะครับ ถังแบตเตอรี่ก็อยู่ทั้งสองด้านเหมือนกันครับ เกจน้ำมันก็บอกทั้งสองด้านเหมือนกันครับ แต่ทางด้านนี้จะเป็นทาง ด้านข้างนะครับ อีกด้านหนึ่ง ถังลมนะครับ ที่เห็นตรงหน้า ไว้สำหรับเบรกนะครับ ก็ข้างลำตัวรถก็จะมีป้ายบอกตลอดนะครับว่าตำแหน่งนี้คือของอะไรบ้าง ทางแอดก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่ก็ พอเดาๆได้ครับ เกี่ยวกับการปล่อยลมเกี่ยวกับถังลมนะครับ เดี๋ยวนี้ตัวรถจักรก็จะมีการ ติดอุปกรณ์ติดตามขบวนรถนะครับ ติดอยู่ข้าง ด้านทั้งสองด้านของตัวรถจักรเลยนะครับ เราก็พาเดินครบทั้งสองด้านแล้วนะครับ ให้ชมกันโดยรอบของตัว ซี เอส อาร์ นะครับรถจักรจากจีนนะครับ หรือเจ้าแพนด้ายักษ์นี่เอง ก็มาทำรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ ซี เอส อาร์ รถจักรที่หายไปเกือบสองปีนะครับ ตอนนี้ก็เหลือทำการอยู่ ห้า หัวนะครับ ที่ยังใช้การได้อยู่นอกนั้นก็ยังจอดอยู่ที่ชุมทางศรีราชานะครับ วันนี้เราก็เต็มอิ่มกับ หัวรถจักร ซี เอส อาร์ นะครับที่ ยังจอดอยู่ที่โรงรถจักร ศรีราชา ก็มาถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ สำหรับวันนี้ก็เราก็ต้องจากกันไปกับสองหัวรถจักร ซี เอส อาร์ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับตั้งแต่ต้น ยันจบนะครับ ครั้งหน้าก็คอยติดตามกันนะครับว่าเราจะไปถ่ายที่สถานที่ใดนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ